สวัสดีตอนสายๆนะครับ นี่ก็ประมาณ9โมงครับ9โมงกว่า9โมงเช้า นี้วันที่11เดือนธันวานะครับ อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วครับ มาดูแปลงนะครับ แปลงนี่จะเตรียม ปลูกแฟงนะครับ ฟักแฟงนะครับ เป็นแฟงแก่งาช้างนะครับนี่ พันธุ์ใหญ่ ทั้งหมดก็8ไร่ประมาณ 8-9 ไร่นะครับ ก็ไถ แล้วก็ยกล่องแล้วก็ปั่น เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็วางท่อแล้ว ยังไม่ได้ ต่อสายน้ำหยดนะครับนี่กำลังสั่งมาประมาณ3ม้วน ก็มีขี้ไก่แกบนะครับมาวานสั่งมา50กระสอบ ขี้ไก่แกบ50กระสอบกระสอบละ26 บาทนะครับ ไว้รองพื้น ดินมันจะแข็งมากครับนี่ เป็นดินเหนียวทาม แข็งปกเลยครับ ไถออกมาเนี่ยเป็นก้อนๆเลยปั่นนี่ไม่ปั่นนี่ก็ยังเป็นก้อนอยู่ครับนี่ ยกร่องเป็นร่องคู่นะครับนี่ ร่องคู่ก็จะปลูกให้มัน สองร่องนี้ก็ให้มันออกไปข้างออกไปข้างแล้วฝั่งนี้ก็ ตรงกลางก็จะเดินฉีดยาเดินใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เหยียบเครือเหยียบลูกตอนที่เขาโตแล้ว ปีที่แล้วนี่แปลงนี้ปลูกฟักทองนะครับ แต่ปีนี้ลองมาปลูกแฟงบ้าง ฟักแก่แฟงแก่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็เกือบ10 ไร่นะครับ ก็จะมีระบบน้ำ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นน้ำบาดาล แล้วก็สูบตรงก็มาเลย ใส่ท่อมาเลยปีนี้มีบ่ออยู่ ขุดบ่ออยู่ประมาณ ที่ทั้งหมดก็ประมาณ1 ไร่นะครับ มาถึงรวมขอบด้วยนะครับ ประมาณ1 ไร่เกือบ2 ไร่นะครับ ทั้งขอบทั้งบ่อ ก็จะมีน้ำนะครับนี่ ปีนี้ก็สูบบาดาลมาพักไว้ ครับนี่ครับเป็นบ่อบาดาล ถ้าปีที่แล้วใครได้ ติดตามชมที่ผมปลูกฟักทองนี่ก็จะ บ่อนี้ยังไม่มีนะครับ ผมจะปลูกแปลงนี้ด้วย หมายถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่3ไร่ตรงนู้นตัวแปลงถัดไปนู้นไม่ได้ปลูกครับแต่ปีนี้เพิ่มไปอีกนะครับ ประมาณ9ไร่10ไร่8-9ไร่แหละครับเพราะว่า ขุดบ่อไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ บอกที่ไร่หนึ่งแต่ว่าดูมันเกินนะครับเนี่ย เอามาเข้าประเด็นครับเนี่ย ก็จะสูบบาดาลใช้เครื่องคูโบต้านะครับ มันก็สูบมาพักไว้ในบ่อ ปีที่แล้วนี่สูบใส่ท่อเลยแล้วก็สูบใส่ สายน้ำหยดเลยคือมันตันครับมีทรายมันมีแต่ทราย ปีนี้ก็มาพักบ่อไว้ ก็สูบได้ 2-3 วันแล้วครับก็ขึ้นมาประมาณ ฟุตกว่าๆแล้วครับ30 เซน ข้อดีก็คือทีนี้เราจะสูบใช้เครื่อง Honda เครื่องเบนซินนะครับสูบใส่ท่ออีกทีหนึ่ง ครับนี่ก็ จะวางเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็จะต่อ เข้าแปลงเลยครับเป็นเครื่อง Honda เครื่อง Honda เครื่องเบนซินนะครับ ก็ยังไม่ได้เอามานะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ปลูกแฟง ปีนี้ปลูกทั้งหมด4กระป๋องนะครับกระป๋องละ50 กรัม เนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ 8-9 ไร่ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกแตงร้าน เอาไว้ขายช่วงที่รอแฟงแก่นะครับ ฟักแฟงแก่งาช้างตรงนี้ใช้เวลาประมาณ90 วันโดยประมาณนะครับ แล้วแต่ ความ อุดมสมบูรณ์แล้วก็แล้วแต่การบำรุงแล้ว ก็คือที่สำคัญก็คือสภาพอากาศถ้าหนาวนานนี่ ก็จะยืดเวลาออกไปอีก ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับการปลูกแฟงแก่ครับขอบคุณครับ